วันนี้นะครับผมช่อง babyboom นะครับผมก็จะพาไปโซโล่นะครับผมดัน Horror Toy Factory นะครับผมก็จะเป็นดันที่มานานแล้วครับผมแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้รีสายก็เลยยังไม่ได้มานะครับผมดันชื่อ Horror Toy Factory นะครับผมก็เข้าได้ตั้งแต่เลเวล140นะครับผมขึ้นไปนะครับ มาปาร์ตี้ก็ได้ครับผมมาเดี่ยวก็ได้เนาะ สิ่งที่จะได้นะครับผมเป็น Buddy Coin นะครับผมไปแลกเป็นของต่างๆนะครับผมก็ตามนี้ครับผมตามจำนวนเหรียญนะครับผมเป็นดันเก่าแล้วครับผมก็ตั้งแต่ 14.2 แล้วแต่ผมไม่ได้ลงนะครับผม ก็ของอื่นๆก็จะเป็นพวก O Purple O Blue Box อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะได้จากTreasure Box นะครับผมตอนฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับผม มอนส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นธาตุ Demon แล้วก็ Undead นะครับผมส่วนบอสเนี่ยก็จะเป็นธาตุ Ghost นะครับผมของรางวัลอะไรเงี้ยก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะไม่รอช้าเนาะเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผม เข้าใจไปเลยครับปึ๊บตอนนี้จะไม่มีอะไรครับผมแปลงร่างแล้วก็คุยไปครับ เช็คดีๆนะครับเดี๋ยวแปลงร่างหมด โดน ก็ไปคุยกับ คนแรกก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว โดนทหารไล่ยิง โอ้ โอเครีบขึ้นเลยครับ โอเค ครับผม คุยกับทหารนะครับ ทหารสีเขียว
โอเค โอเค ปึ๊บ แช่ไปครับตรงนี้ตัวปึ๊บ แช่ไปครับแช่ไป โอเคฝั่งขวาหมดแล้วนะครับผมไปฝั่งซ้ายนะ แช่ไปครับ ไปคุยกันนะครับปึ๊บโอ้ยไม่ถึง อัพน้อยเกิน โอเค เหลือ3คนนะครับผมปึ๊บ นี่ปึ๊บ อยู่ข้างบนเลยนะครับนี่ โอเค
โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแปลงร่างเป็นร่างเดิมนะครับ
Many hours later.
โอเค แก้มัดเชือกปุ๊บ โอเค ไป
วิ่งนะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งอยู่ไหนอยู่ไหน คนโอ
นี่ไง โอเค อะไรเก็บมาด้วยแล้วกัน
Run.
ครับผมเดี๋ยวไปเจอบอสแล้วครับผม ไป เดี๋ยวผมเตรียมของก่อนนะ มา คู่กันสิ ครับ ครับ ยิงไปครับยิงไปครับ
2,000 years later.
อุ้ย ตัวเหลืองเนี่ยไม่ใช่ ใช่ไหม โอเคตัวเหลืองครับ อันนี้กันอย่างเดียวครับไม่ไหว ตีแรงมากตีแรงมาก ไปครับผมลานาเวเมจิกติดแล้วครับ โอ้ยเซฟตี้วอลหมด
One eternity later.
จะตายแล้วครับมันจะตายแล้วครับมันจะตายแล้ว โอเค โอ้ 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 ตายทีเฮ้อ ตายยังลูกตายยัง วาง safety wall อย่างเดียวครับตอนนี้ ปุ๊บ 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 โอเค โอ้ยมันตายไปตัวหนึ่งแล้วโอ้ยแมวแมวตัวนี้แมว เอา ลูกพี่มันตายไปแล้ว โอ้โห ตายหมดแล้วครับผมก็ เดี๋ยวไปเอาของขวัญกันดีครับ ปั๊บ ได้เปิดคนเดียวด้วย เก็บให้หมด มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ purple โอเค buddy coin โอเค มาครับ โอ้โหแหลก โอเค โอ้ไม่เห็น drop อะไรมาเยอะ นี่ MCA อีกอันนะครับผม กล่องสุดท้ายครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเปิดโชว์ดีกว่าอะไร ไม้ผี MCA ได้มา3อันนะครับผมแต่ตอนนี้ราคามันลงหมดแล้วครับ ไม่ค่อยแพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผม gift box ได้อะไร gift box ได้ gift box ได้ทองอันนึงครับผม ได้ Frozen Rose โอเค Dragonfire โอ้ Thanatos Despero ไม่ค่อยดีครับ วากาบอโอ้ยเกลือหมดแล้วก็เดี๋ยวคุยออกหรือว่ากดกลับไปเลยก็ได้ครับผม โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับดัน Horror Toy Factory นะครับผมก็คือเอาเรื่องนะครับผมก็ถ้าใครจะมาก็แนะนำว่าควรใช้เป็นสายSoul Expansion มาฆ่าบอสดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลากันไปก่อนนะครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ